ใต้เงาปีศาจที่แผ่ไพศาลมาเนิ่นนานผู้คนหมอบคลานใต้เงาดำมุมมองต่ำ ดังต้องมนต์คาถาสวามิภักดิ์ ผูกรัดด้วยโซ่ตรวนทางจิตวิญญาณ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง และเห็นปีศาจในคราบเทวดาสร้างภาพมายาหลอกลวงให้ลุ่มหลงงมงาย ใต้เงา บดบังไว้ มืดบอดทางปัญญา ประชาชนผู้คนแค้นได้เศษเนื้อตอบแทนเพราะเชื่อบุญวาสนาส่ง ศักดิ์ศรีของมนุษย์กำหนดได้ด้วยบรรดาศักดิ์ลดตัวหมอบต่ำยอมรับปีศาจร้าย ปิดหูปิดตาปิดกั้นปัญญาผู้คนเชิดตัวชูตนเหนือสิ่งอื่นใด กฎเกณฑ์การเวลาเปิดหูเปิดตาผู้คนไหลบ่าสู่หนทางเสรี เท่าเทียม ยกตัวขึ้นเถิดประชาชนผู้ประเสริฐมีเสรีทางความคิดพินิจจากมุมมองสูง ว่าแสงสาดส่องประชาชนทั้งพ้องผู้เป็นเจ้าของอำนาจลุกขึ้นท้าประกาศ ลบเงา ปีศาจร้า
สวัสดีพี่น้องที่รักทุกท่านนะครับ สัญญาณไม่แน่ใจว่าส่งไป โอเคหรือไม่นะฮะพอดูแล้วนี่ มีสีแดงเกิดขึ้น ขออนุญาตเช็คสัญญาณแป๊บหนึ่งก็แล้วกันพี่น้อง หน้าจอนะครับถ้าพี่น้อง สัญญาณชัดหรือไม่ชัดประการใดกรุณาช่วยแจ้งด้วยนะฮะ วันนี้มาผิดจังหวะผิดเวลาหน่อยนะปกติจะมาตอนเที่ยงวัน
ไป แล้วกันพี่น้อง
เอานะ ถือว่าสัญญาณไปนะครับ
หน้าจอนะ
สักครู่นะ ไม่ทราบทางช่องทางไหนที่สัญญาณไม่ชัดนะ ก็เอาเป็นว่าอย่างน้อยที่สุดก็คือทาง YouTube ช่องหลักเราเนี่ยนะสัญญาณชัด อาจจะเป็นไปได้ว่าสัญญาณที่ไม่ชัดนี่อาจจะคงจะเป็นที่ Facebook นะผมขออนุญาตเช็คนิดนึงแล้วกันนะฮะ ก็ไปแล้วนะ เอาเป็นว่านะวันนี้เนื่องจากว่าผมจะจัดแบบไม่ยาวมาก แต่เป็นเรื่องสำคัญก็จะเข้าประเด็นไปเลยก็แล้วกันเดี๋ยวสักครู่ โอเคครับนะเข้าประเด็นเลย ประเด็นวันนี้จะพูดเรื่อง เหตุที่เจ้าถูกล้มทั่วโลกนะจำได้ว่าเคยพูดไปบ้างนะ คือ เรื่องที่มันเกิดขึ้นในประเทศไทยเราวันนี้นะ เราจะสังเกตเห็นว่า สถาบันกษัตริย์เนี่ย มาอยู่ในความขัดแย้งแบบ ปฏิเสธไม่ได้เลยนะ ว่าเป็นส่วนหนึ่งของความขัดแย้ง นะ แล้วการปรากฏตัวของเครือข่ายกษัตริย์เนี่ย ที่อ้างความจงรักภักดีนะครับแล้วคนเหล่านี้นะ พอมีข่าวมาเรื่อยๆก็จะรู้ว่าเป็นพวกที่ รักชาติจนรักสถาบันกษัตริย์จนน้ำลายไหล นะ การคดโกงอะไรต่างๆเนี่ย การตระบัดสัตย์อะไรเงี้ยนะเราเห็นกันนะ ชัดเจนมาก แล้วถ้าเกิดว่า ใครไม่จงรักภักดีเนี่ยนะ ก็ติดคุกหัวโต แต่ถ้านะสลับข้างมาจงรักภักดีเนี่ย ผิดก็กลายเป็นถูกไม่ต้องติดคุกสักวัน ได้อำนาจด้วย ใครรับใช้ก็ได้ดีนะ ใครที่บังอาจวิพากษ์วิจารณ์ก็เข้าคุกกันไป บางคนเนี่ยนะ บทที่เขาจะสังเวยมาเนี่ย ก็สั่งชี้เป็นชี้ตายว่างั้นเถอะนะ กรณีของวันเฉลิม นี่ก็เป็นเรื่องน่าเศร้านะ คุณฮุนเซนมาที่บ้านดร.ทักษิณเนี่ยคือต้าเนี่ยวันเฉลิมเนี่ยผมบังเอิญ นะ ได้มีโอกาสนะติดต่อประสานงานในช่วงที่พี่ดายังมีชีวิตอยู่นะ แกทำคลิปทำอะไรก็จะให้ต้าวันเฉลิมเนี่ยเป็นคน นะจัดการเรื่องต่างๆให้ นะ ผมก็อัปโหลดให้อะไรเงี้ยนะ เพราะฉะนั้นเนี่ยก็ได้แล้วก็ได้ติดตามต้าเนี่ยช่วงที่แกแสดงความเห็นทางการเมืองนะคือ สรุปก็คือเป็นมือช่วยเพื่อไทยนะ ผ่านทาง ลูกชายดร.ทักษิณนั่นแหละนะ ผ่านโอ๊คผ่านทองแท้ เขาก็ช่วยกันจริงนะ แกก็ประสานงานอะไรให้พี่ดาเนี่ย นะบทเขาจะสังเวยมาปุ๊บเนี่ยไปเลยนะ แล้วไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือเลยนะ ไม่มีใครเข้ามาช่วยเหลือเลย <coughs> พี่สาวเขาก็ไปนะเนี่ย ลุกขึ้นมานะ ฟ้องร้องนะครับ แล้วคดีอื่นๆนะไม่ใช่ฟ้องร้องร้องเรียนนะ คดีอื่นๆวันนี้ก็โดนกันหนักทั่วหน้า112คือแปลว่าสถาบันกษัตริย์เนี่ยอยู่ในยุคที่มาเผชิญหน้า นะกับ โลกปัจจุบันละ คือเป็นส่วนหนึ่งของปัญหาละ เป็นปัญหาหลักด้วยซ้ำไปนะครับ ผมก็เลยไปไล่ดูว่าเอ๊ะทั่วโลกเนี่ยนะมันมี การล้มล้างสถาบันกษัตริย์เนี่ยเป็นเรื่อง เรียกว่าเป็นเรื่องปกติด้วยซ้ำนะมันไม่มีอะไรยั่งอยู่ยั้งยืนยงนะ แล้วโลกที่ไม่มีสถาบันกษัตริย์เนี่ยเขาก็เจริญเอาเจริญเอานะ ว่ากันตรงอเมริกาไม่มีกษัตริย์ก็เจริญนะ จีนนี่ที่ว่าเจริญเจริญเนี่ยนิยมกันนักหนานี่ก็เพราะไม่มีสถาบันกษัตริย์นะถ้ามีฮ่องเต้อยู่ในป่านนี้สีจิ้นผิงไม่ได้เกิดแล้วครับ นะ แล้วจีนจะเป็นยังไงไม่รู้แต่เพราะฮ่องเต้นั่นแหละจีนมันไปไม่ไหว จนเขามองว่าถ้าจะไปข้างหน้าดร.ซุนยัตเซนบอกว่าต้องล้มเจ้าอย่างเดียว ที่ผม <coughs> พูดวันนี้นะ ไม่ได้มีเจตนารมณ์ว่าเรามาล้มเจ้ากันเถอะนะ แต่ผมจะบอกว่าเจ้าเป็นปัญหาจริง แล้วเจ้าเนี่ยนะมันเป็นปัญหาตั้งแต่2475เจ้าไทยเราเนี่ย คณะราษฎรที่เขาแถลงการของเขานะ ประกาศคณะราษฎรนะ24 มิถุนายน2475ก็บอกให้เห็นถึงปัญหาของการมีเจ้า เจ้าถ้ามีอำนาจมากยิ่งไปกันใหญ่เลยนะความสามารถไม่มีใช้พรรคใช้พวกสิ้นเปลืองทุกอย่างมันเป็นแบบนั้นหมด ผ่านมาเกือบ100 ปีเนี่ย นะมันก็ ปัญหาเดิมๆเนี่ยดูเหมือนจะยังมีอยู่ แล้ววิธีการก็คือเมื่อประชาชนวิพากษ์วิจารณ์เนี่ยแทนที่จะฟังเนี่ยปิดปากจับขังคุกเอาให้เข็ดให้หลาบ แล้วก็ให้คนไปอวยไปกราบรับใช้ นะ เนี่ย แล้วคิดว่าจะอยู่ได้ตลอดไปเนี่ย ฝรั่งเศสไม่มีเจ้าก็เจริญ รัสเซียไม่มีเจ้าวันนี้ถามว่าเจริญไหมก็เจริญเป็นมหาอำนาจที่มันยิ่งใหญ่พอสมควร ไอ้ปูตินที่นิยมกันนักกันหนาเนี่ยนะ โดยเฉพาะคนที่รักเจ้าเนี่ย นิยมสีจิ้นผิงนิยมปูตินเนี่ยไอ้พวกนี้ลัทธิคอมมิวนิสต์เนี่ยเขาไม่เอาเจ้าเขากำจัดชนชั้นเขาถือว่าเจ้าเป็นปรสิต นะก็ไปหลงชื่นชมกันนะวันนี้ไปอยู่ข้างนู้นนะ เกาหลีใต้นะก็ไม่มีเจ้านะเจริญขึ้นมาญี่ปุ่นเนี่ยเจ้ามีก็คือแทบเหมือนไม่มีนะ เขาถึงได้เจริญ คือประเทศที่มีเจ้าแล้วพออยู่ได้เนี่ยนะ อย่างประเทศทางยุโรปเนี่ยอังกฤษญี่ปุ่นอย่างเงี้ย เขาก็ตัดอำนาจเจ้าลง แต่ของไทยเนี่ยกลับทำตรงกันข้ามนะเพิ่มอำนาจแล้วก็เพิ่มการกดขี่ย่ำยี นะ เรื่องผลประโยชน์ไม่ต้องพูดถึงนะมีตรงไหนเนี่ยจะเอากันให้หมดนะ แล้ว สิ่งที่ผมนำเสนอเนี่ยก็เพื่อที่จะเตือนสติว่า เฮ้ยถ้าไปอย่างนี้นะพวกที่รักเจ้านะ มันจะนำไปสู่ความขัดแย้งรุนแรง ความขัดแย้งรุนแรงที่ว่าเนี่ยมันก็คือ นะประชาชนก็จะไม่พอใจต่อไปนะ เมื่อประชาชนไม่พอใจเขาก็ต้องลุกขึ้นมานะ ลุกขึ้นมาสู้ สู้แล้วเจ้าก็ต้องนะอย่างเงี้ยจับขังคุกจากอะไรอย่างเงี้ย การสู้ของคนไทยเราเนี่ยไม่ได้รุนแรง ต่อสถาบันกษัตริย์เนี่ย ก็ยังถือว่าความคิดที่จะล้มเจ้าเนี่ยมีน้อยมากนะมีน้อยมี นะดร.เพียงดินอยู่ในข่ายนั้นไหม จริงๆเนี่ยดร.เพียงดินนี่คือบ่อนเซาะทำลายจงใจนะบ่อนเซาะทำลายความศักดิ์สิทธิ์ ความมีอำนาจนะความ กดขี่ขูดรีดนะหรือการ หลอกลวงเนี่ยดร.เพียงดินกัดเซาะบั่นเซาะโดยตรงอย่างจงใจนะ จงใจเพื่ออะไรนะนี่เพื่อให้สถาบันกษัตริย์ มาอยู่ในที่ที่ควรจะเป็นไม่ใช่วางกันเลิศลอยเลิศอยู่บนฟ้า เพราะนั่นจะยิ่งทำให้เกิดความขัดแย้งรุนแรง นะความรุนแรงในเบื้องต้นเนี่ยประชาชนจะโดนก่อน แล้ววันนี้มันก็หนักถึงขนาดเครือข่ายที่รับใช้เจ้าเนี่ย นะใครดีใครชั่วยังไงเนี่ยถ้าไปอยู่ฝั่งเจ้าแล้วได้ดิบได้ดีหมด นะวันนี้จะว่าไปแล้วนี่คนตระบัดสัตย์นะคนคดคนโกง กำลังมีอำนาจ แล้วหวังว่าจะเชิดชูเจ้าให้นะอยู่ อย่างสง่าผ่าเผยตลอดไปเนี่ย ถ้ามองกันในแง่ว่านะประเทศไทยเราต้องการสัญญาณสงสัยแย่นะเนี่ย หมุนไหมสัญญาณหมุนไหม ถ้ามันหมุนบ่อยนี่เดี๋ยวผมอัปโหลดขึ้นให้ก็แล้วกันนะ พี่น้องก็ทนดูกันไป ที่ไล่มายาวเนี่ยเพื่อจะบอกว่า เจตนารมณ์ที่พูดวันนี้ต้องการให้เห็นและเตือนสติไปยังสถาบันกษัตริย์ ว่าถ้าอยากจะอยู่ร่วมกันในสังคมเนี่ยการสรุปบทเรียนจากต่างประเทศเนี่ย นะสรุปแล้วเนี่ยจะเอาเป็นประเด็นว่ากลัวเพราะฉะนั้นกลัวก็คือต้องทำทุกอย่างเพื่อไม่ให้มันเกิดการเปลี่ยนแปลง นะ ก็ไปกดไปบีบแล้วคิดว่านั่นจะทำให้อยู่ได้ตลอดไป นะอ๋อมันหมุนนี่เองพี่น้องถึงนะเข้ามาน้อยนะ เอาเป็นว่าเดี๋ยวผมอัปโหลดให้นะพี่น้องนะจะพูดไวๆแล้วก็จบแล้วก็เดี๋ยวอัปโหลดเลยนะครับ เดี๋ยวพี่น้องก็รอต่อจากนี้ก็แล้วกัน เข้าประเด็นเลยฮะ ผมก็ไป นะ เรียกว่าไป ค้นคว้านะว่าบทสรุปเนี่ยนะบทสรุปของ ฟังไม่ต่อเนื่องโอ้นี่พี่น้องทนนะเดี๋ยวผมอัปโหลดให้นะครับเอางี้พี่น้องรอตัวอัปโหลดก็แล้วกันนะ รอตัวอัปโหลดเดี๋ยวจะขึ้นอีกประมาณสักเนี่ยไม่นานเนี่ยนะ แป๊บนะ ตัดไปเลยนะ ก็เอาเป็นว่ามาสดๆกันอย่างนี้นะ ไม่ไหวนะ ก็เลยขออนุญาตนะครับ นะอัดดีกว่านะครับอัดดีกว่าเอาเฉพาะเสียงที่มันดีนะ เข้าประเด็นเลยว่าทั่วโลกเนี่ยนะมันมีการล้มล้างสถาบันกษัตริย์นะครับ แล้วมันมีเหตุนะ เหตุที่ว่าเนี่ยเมื่อไปศึกษาดูแล้วเนี่ย นะ มัน โดยเฉพาะ ศตวรรษที่ 20 นะพี่น้องมันมีการล้มล้างสถาบันกษัตริย์ขึ้นเรียกว่าเป็นปรากฏการณ์หลักเลย นะครับ ก็ ทั้งที่เราเห็นชัดๆเนี่ยนะวันนี้เราเจาะที่ประเด็นของ ฝรั่งเศสเยอรมัน รัสเซียจีนเกาหลีเวียดนามแล้วก็ลาวเนี่ย ทั้งหมดเนี่ยนะมันไล่มาจากตะวันตกเนี่ย ไหลมาทางตะวันออกนะแล้วจริงๆไปกันเกือบหมดแล้วนะ สาเหตุมันคืออะไร เอาแบบเร็วเลยนะฮะ หนึ่งนี่คือเรื่องเศรษฐกิจปากท้อง คนเนี่ยมันทนไม่ไหวนะ โดยเฉพาะอย่างเช่นนะในกรณีของฝรั่งเศสเนี่ยนะคนไม่มีจะกินนะ แล้วเจ้าเนี่ยฟุ่มเฟือยนะ ก็ไม่พอใจเยอรมันก็เหมือนกันนะมีปัญหาทางเศรษฐกิจหลังสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง นะ ก็ <coughs> ทำให้นะ จำเป็นต้อง นำไปสู่การล้มล้างสถาบันกษัตริย์ ด้วยความไม่พอใจ ราชวงศ์ชิงก็เหมือนกันนะที่จีนเนี่ย นั่นก็ ความท้าทายทางด้านเศรษฐกิจเนี่ย มันเป็นส่วนหนึ่งที่นำไปสู่การล้มล้างนะ เรียกว่าในการปฏิวัติซินไห่เนี่ย แน่นอนนะปากท้องของประชาชนมันนำไปสู่ความไม่พออกพอใจการไม่มีความสุขความร้อนร้ายของทางสังคม นะ เนี่ย บ้านเราเมืองเรานี่เศรษฐกิจนะแทนที่จะพัฒนาก้าวหน้าไปประยุทธ์อยู่9ปีมีอำนาจแทบจะเบ็ดเสร็จเด็ดขาดนะ เศรษฐกิจไม่ดีขึ้นฮะ รวยกระจุกจนกระจายวันนี้ให้ นะชาติจีนเข้ามานะมั่งคั่งบนแผ่นดินไทยร่วมด้วยนะ ประชาชนก็อดอยากปากแห้งไปนะ ความ <coughs> ไม่เท่าเทียมกันทางสังคมอันนี้ก็เป็นอีกเรื่องหนึ่ง ความเป็นธรรมความเท่าเทียมนะ ความเสมอภาคอย่างเงี้ย ความไม่เท่าเทียมกันทางสังคมเนี่ยมันคือตัวแปรหลักตัวแปรหนึ่งเลยในการล้มล้างสถาบันกษัตริย์ ฝรั่งเศสนี่ชัดมากนะคนรวยคนจนนะ ไอ้พวกที่รับใช้เจ้าพวกที่มียศถาบรรดาศักดิ์กับชาวบ้านธรรมดาเนี่ยมันต่างกันมากนะ ก็ นำไปสู่การลุกขึ้นมานะ ประท้วงไม่พอใจแล้วก็ลามไปที่สุดก็ล้มล้างสถาบันกษัตริย์ รัสเซียก็เหมือนกันฮะ แบบเดียวกันเลย พระเจ้าซาร์ คณะราษฎรก็พูดไว้นะ ใช้จ่ายฟุ่มเฟือย ชาวบ้านยากจนเนี่ยที่สุดประชาชนก็ล้มล้างไปหมดละ นะ ในส่วนของความไม่พอใจทางการเมือง เศรษฐกิจปากท้องไม่ดีสภาพทางสังคมมันก็นะไปด้วยนะ แล้วทางการเมืองนี่แน่นอนนะมันมักจะนำไปสู่ความไม่พอใจแล้วการ กระเพื่อมทางการเมือง นะครับ อย่างเมืองไทยเรานี่ก็หนักเลยนะ นั่นแหละส่วนใหญ่ก็มาจากการที่รัฐบาลนะ ทำงานไม่มีประสิทธิภาพมีการคอร์รัปชันอย่างนี้เป็นต้น นะ คือรัฐบาลของเจ้านะ เมื่อเจ้ามีอำนาจสูงสุดอะเวลาเกิดอะไรขึ้นคนก็ต้องไปโทษที่ตัวเจ้าใช่ไหม แล้วอำนาจที่มันเบ็ดเสร็จอยู่ตรงกลางนั่นนะมัน อำนาจของคนที่มีอภิสิทธิ์เนี่ยมันบริหารประเทศมันไม่สอดคล้องกับยุคสมัยอะ ก็ มีการคอร์รัปชันด้วยอะไรด้วยเนี่ยเหมือนคณะราษฎรเราพูดเป๊ะเลยนะ ที่เกาหลีนะ ราชวงศ์ โจเซียนนะ ก็ปัญหาการคอร์รัปชันนะแล้วก็ มันจะมีอีกส่วนหนึ่งก็คือมีการ รุกรานจาก ต่างประเทศด้วย การรุกรานสมัยเมื่อก่อนนู้นนะใช้กำลังกันเลยสมัยนี้นี่คือ เข้ามามีอิทธิพลยึดดินแดน เหมือนจีนก็โดนอิทธิพลต่างชาติเหมือนกันนะ ก็ทางตะวันออกเราเนี่ยส่วนใหญ่จะโดนแบบนี้ นะครับ ทางญี่ปุ่นเองก็เหมือนกันนะ ก็อิทธิพลทางการเมืองก็อเมริกาเข้าไปนะโลกตะวันตกเข้าไป อินเดียนะลืมพูดถึงอินเดียอันหนึ่งนะ เวียดนาม พม่านะเหมือนกันหมดเลยนะ คือพวกนี้อิทธิพลต่างชาติเข้าไป เกิดจากความอ่อนแอกันภายใน นะก็ที่สุดก็นำไปสู่การนะล่มสลาย การพ่ายแพ้สงครามนะ ทางการทหารเนี่ย เมื่อก่อนมีการรบกันนะรบกันแล้วก็สิ้นเปลืองเงินทองแล้วไปพ่ายแพ้อย่างเงี้ยนะ หรือรบกับต่างชาติพ่ายแพ้ปุ๊บก็ นะอำนาจของกษัตริย์นะที่ว่าศักดิ์สิทธิ์ศักดิ์สิทธิ์ก็หายไปนะ จริงๆในเรื่องการรบเนี่ยนะญี่ปุ่นก็อยู่ในข่ายที่นะมีผลเหมือนกันนะเยอรมันชัดเจนมากสงครามโลกครั้งที่หนึ่ง พอแพ้ปุ๊บเนี่ยนะก็นะราชวงศ์ไคเซอร์นะ ก็ถูกล้มละลายไปนะแล้วก็สร้างเป็นสาธารณรัฐอย่างที่เป็นอยู่ปัจจุบันนี้ ราชวงศ์ชิงก็พ่ายแพ้นะครับ โดนต่างชาติรุกรานเยอะนะ เนี่ย นี่ก็เป็นสาเหตุหนึ่งนะ ตัวที่สำคัญมากที่สุดอีกอันหนึ่งก็คือ การไม่ยอมปรับตัวให้ทันสมัยนะ คือโดยส่วนใหญ่เนี่ย ไม่รู้จะทำยังไงคือไม่มีความสามารถก็อันหนึ่ง ความไม่เต็มใจนี่ผมว่าอันเนี้ยมันเป็นตัวหลักเลยเพราะว่าอะไรทั้งหมดเนี่ยถ้าเต็มใจตั้งใจเนี่ยมันก็ปรับตัวได้ทั้งนั้นนะ แต่ด้วยความเห็นแก่ตัวนะ ไม่รอบรู้เพียงพอที่ปรึกษาไม่ดีนะ หรือสมองนะไม่สามารถจะ เข้าใจความเป็นจริงได้เนี่ยก็นำไปสู่ ความล้มเหลวในการที่จะ ปรับปรุงตัวเองให้ทันสมัย นะครับโดยทั่วไปเนี่ยเป็นเพราะไม่ยอมปรับนั่นแหละนะหรือปรับตัวไม่ทันหรือไม่รู้จะปรับยังไงนั่นแหละ ราชวงศ์ชิงของจีนนี่นะชัดเจนนะ เวลามันเปลี่ยนโลกมันเปลี่ยนไปมากแต่ไม่ยอมเปลี่ยนจะเป็นแบบนะฮ่องเต้แบบเดิมๆนะ เขาก็ล้มเลยนะประชาชนประกาศเลยต้องล้มอย่างเงี้ยไม่ไหวแล้วนะซุนยัตเซนนี่กล้าประกาศมาก เกาหลีก็เหมือนกันนะไม่ยอมปรับตัวไม่ทันโลกสมัยใหม่นะ คือในยุคของ จีนเกาหลีเนี่ยมันเป็นยุคที่โลกตะวันตกเนี่ยมันล้มไปหมดแล้วนะแล้วมันก็ลามมาที่โลกทางบ้านเรา ความเจริญเติบโตทางโลกตะวันตกมันแผ่เข้ามานะจริงๆเนี่ยเป็นลักษณะคล้ายๆกันเลยนะพวกนี้ตัวแปรเหล่านี้ อัฟกานิสถานก็เป็นแบบเดียวกันนะอินเดียก็เป็นแบบเดียวกันอิทธิพล ต่างประเทศก็เข้ามานั่นแหละนะ บอกว่าล้าหลังนะแล้วมันก็ยึดก็มีนะหรือบางทีเป็นเพราะไม่ยอมปรับตัวเนี่ยคนในประเทศก็บอกว่าอย่างนี้ไม่ไหวไม่เอาไว้แล้วไทยเราเนี่ย2475ก็แบบเดียวกันนะจริงล้มล้างไปแล้วนะ ล้มล้างอำนาจเบ็ดเสร็จ แต่ยังเหลือหน่อเหลือตอเอาไว้ตอนนี้ก็กลายเป็นว่ากลายเป็นต้นไม้ใหญ่นะ ขึงพืชจนกระทั่งพืชพันธุ์อย่างอื่นขึ้นไม่ได้ ปัจจัยภายนอกนะอีกอันหนึ่ง การที่มีต่างประเทศเข้ามานะ เข้ามายุ่งเกี่ยว หรือมีอิทธิพลนะ เมื่อก่อนนู้นก็เป็นยุคล่าอาณานิคมนะ แรงกดดันต่างๆเหล่านี้นะมันก็เป็นตัวแปรที่นำไปสู่การล้มล้างสถาบันกษัตริย์ เช่นเกาหลีญี่ปุ่นอย่างเงี้ยนะ เวียดนามนะจริงๆเกาหลีเนี่ยโดนญี่ปุ่นเข้าไปยึดนะฮะถ้าว่ากันตรงๆนะคนญี่ปุ่นกับเกาหลีเนี่ยมันถึงไม่ค่อยพอใจกันเท่าไหร่แล้ววัฒนธรรมก็คล้ายกันมากนะ เกาหลีโดนญี่ปุ่นเข้าไปนะครับญี่ปุ่นตอนหลังก็โดนอเมริกาเข้าไปนะแต่ว่า ได้ปรับตัวลดบทบาทลงมานะ อิทธิพลภายนอกมันมีผลมากโดยเฉพาะยุคสงครามเย็นนะ หรือนะช่วงก่อนสงครามเย็น เวียดนามนะครับก็เจอฝรั่งเศสเข้าไปนะ ลาวนี่ก็หนักไปทางรัสเซียนะครับ ก็ยุคคอมมิวนิสต์อิทธิพลคอมมิวนิสต์เข้ามานี่เขาไม่เอาไว้หรอกเจ้านะเพราะมันผิดหลักนะ ลาวเราก็โดนนะ ก็อันนี้ก็คือลาวกัมพูชาแม้ยังมีอยู่เนี่ยแต่ว่าจริงๆนะอิทธิพล คอมมิวนิสต์ที่เข้าไปตอนนั้นเนี่ยนะมันก็มีผลทำให้สถาบันกษัตริย์นะ ไปไม่เป็นนะ ล้มล้างไปเลยนะ ลาวนี่เจออิทธิพลของคอมมิวนิสต์จากเวียดนามนะ ซึ่งนะมันก็ มีสายรัสเซียมีสายจีนนั่นแหละนะเข้ามา ซึ่งทั้งรัสเซียและจีนเขาก็ล้มเจ้าไปหมดแล้วอย่างเงี้ย อีกอันหนึ่งก็คือนะ มันมีขบวนการ ที่เป็นชาตินิยมแล้วก็ต้องการนะอิสรภาพนะ ขบวนการเหล่านี้นะครับ ส่วนใหญ่ก็ เน้นไปที่สถาบันกษัตริย์ว่าเป็นสัญลักษณ์ของการรุกรานโดยต่างชาตินะ เนี่ยจริงๆที่อิหร่าน หรือที่อัฟกานิสถานเนี่ย ขบวนที่ลุกขึ้นมาล้มล้างเนี่ยนะ ก็จะเป็นขบวนที่มองว่าสถาบันกษัตริย์นี่ถูกต่างชาติชักจูงนะ หรืออยู่ใต้อิทธิพลต่างชาตินะ แล้วก็นำไปสู่การลุกขึ้นมาล้มล้าง แล้วพร้อมๆกันก็มักจะเป็น นะ ความสามารถในการปกครองบ้านเมืองที่มันไม่ทันสมัยไม่ทันยุคแล้วอย่างเงี้ย นะ ขบวนที่ลุกขึ้นมาก็มักจะอ้างในสิ่งเหล่านี้ รวมถึงสิ่งต่างๆทั้งหมดตัวแปรที่พูดมาทั้งหมดเนี่ย นะมันไปในทิศทาง เดียวกันนะครับ แล้วนำไปสู่ความรู้สึกว่าไม่เอาไว้แล้วนะ ไอ้ที่ปรับตัวได้ก็ทางนะยุโรป ทางสแกนดิเนเวียนะที่ยังเหลือกษัตริย์เอาไว้เนี่ยเขาก็ไม่มีเขาถือเป็นสัญลักษณ์ของประเทศแต่กษัตริย์เขาไม่มาวุ่นวายทางการเมืองนะ แล้วบ้านเมืองเขาเศรษฐกิจอะไรเขาก็อยู่ดีกินดีตัวแปรที่ว่ามาก่อนหน้านี้ มันก็ไม่มี นะ เขาก็ลด อำนาจลดความวุ่นวายกับกิจการของบ้านเมืองลงไปนะ ให้มีการปกครองกันไปแล้วก็อยู่เป็นสัญลักษณ์นี่เขาก็อยู่กันได้ นะครับความไม่พอใจรัฐบาลกษัตริย์เนี่ย นะเวียดนามก็แบบเดียวกันลาวก็เป็นแบบเดียวกันนะ แต่ว่ามันมาจากนะความไม่พอใจเนี่ยมันกระตุ้นมาจากอุดมการณ์คอมมิวนิสต์แต่วันนี้ไทยเรานี่จะดึงคอมมิวนิสต์เข้ามาอยู่ในบ้านในเมือง ให้มีอิทธิพล จับไม้จับมือคอมมิวนิสต์ปฏิเสธหลักการประชาธิปไตยเพราะเชื่อว่านั่นคือทางที่จะทำให้ตัวเองอยู่รอด นะครับ ก็ เอาเป็นว่านะ วันนี้ผมพูด ประเด็นต่างๆเหล่านี้เพื่อให้เรากลับมาคิดให้สถาบันกษัตริย์เอาไปคิดว่าเฮ้ยทั่วโลกเนี่ยนะที่เขาล้มล้างกันไปเนี่ยนะมันก็มีเหตุ มีปัจจัยนะครับ เพราะฉะนั้นเนี่ยถ้าสถาบันกษัตริย์อยากจะอยู่เนี่ยนะอยากจะอยู่คู่กับสังคมไทย นะอยากจะเป็นส่วนหนึ่งของสังคมไทยที่นะ ไปกันได้ไม่เป็นพิษเป็นภัยนะ ก็ ให้ดูตัวอย่างของประเทศทั่วโลกนะครับ คนที่รักเจ้านะถ้ารักจริงนะคุณก็ต้องรู้ว่าถ้าอยากจะรักษาไว้เนี่ย นะมันต้องสร้างปัจจัยที่ทำให้การคงอยู่ของสถาบันกษัตริย์เนี่ยเป็นไปได้ นะ เอานะเจตนาผมเป็นแบบนี้นะ เอาไปคิดพิจารณากันเองแต่แน่นอนนะบ่อนซ้อทำลายและทิ่มแทงให้สถาบันกษัตริย์เนี่ย รู้สึกว่าเฮ้ยนะต้องปรับตัวนะอยู่อย่างนี้ไม่ได้นะ ถ้าไม่เป็นคุณไม่เป็นประโยชน์แล้วเป็นโทษเป็นภัยเนี่ย นะสัจจะความจริงก็คือใครเขาจะเอาไว้ ทีนี้วันนี้นะประชาชนเนี่ย ไม่มีปัญญาจะไปล้มนะ แต่ว่านี่พูดเผื่อไว้ว่าวันข้างหน้านะ วันนี้ล้มไม่ได้ แต่วันข้างหน้า ถ้าประชาชนนะบอกว่าไม่เอาแล้วเนี่ยนะ สถาบันไหนก็อยู่ไม่ได้นะ ด้วยความรักและปรารถนาดีจากดร.เพียงดินรักไทยนะครับขอบคุณพี่น้องนะครับขออภัยในช่วงต้นที่ นะสัญญาณมันมีปัญหานะ พยายามจะปรับแล้วแต่ไม่ทันก็เลยต้องนะ พูดให้จบแล้วก็เดี๋ยวอัปโหลดให้พี่น้องพี่น้องก็ฟังกันไปแล้วก็แสดงความเห็นเท่าที่นะ คิดว่าสมควรช่วยกันกดไลค์กดแชร์ด้วยนะสิ่งนี้ถ้า นะส่งต่อๆกันไปเนี่ยทางเจ้าได้ยินก็เป็นประโยชน์องคมนตรีได้ยินก็เป็นประโยชน์รัฐบาลทั้งหลายคนที่รักเจ้าก็ไปพิจารณาด้วย เจ้าไทยจะเข้าข่ายแค่ไหนเนี่ยเป็นอีกเรื่องหนึ่งนะเป็นเรื่องที่ไปพิจารณากันเอง แต่สถานการณ์หลายอย่างผมนั่งดูแล้วเนี่ยมันเป็นในทิศทางที่ไม่เป็นคุณทั้งนั้นเลย นะครับโอเคนะครับบุญรักษาพี่น้องทุกท่านสวัสดีครับ